สวัสดีค่ะวันนี้นวัตจัดไปจะพาทุกท่านมาเที่ยวร้านกาแฟชื่อร้านบ้านสวนปูนปั้น ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมกาแฟบ้านสวนปูนปั้นนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมนะครับสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่บ้านนาว่านะครับผมตำบลดนโพอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ทางไปยโสธรนะครับห่างจากสี่แยกไฟแดงอำนาจเจริญประมาณ สี่กิโลเมตรนะครับเข้ามาตามคลองชลประทานห้าร้อยเมตรก็จะเจอร้านอยู่ซ้ายมือนะครับผม สำหรับกาแฟบ้านสวนของเรานะครับก็จะเป็นบ้านสวนออร์แกนิกนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเป็นกาแฟแล้วก็มีขนมนะครับเป็นขนมโฮมเมดที่เราทำเองนะครับตัวนี้ เมนูแนะนำของเรานะครับ signature เลยก็จะเป็นอะโวคาโดมะพร้าวอ่อนนะครับผมแล้วก็เป็นอะโวคาโดนมสดน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มีอะโวคาโดกาแฟดำนะครับ ที่สำคัญนะครับกาแฟก็คือไม่มีน้ำตาลนะครับก็จะเป็นกาแฟน้ำอ้อยนะครับผมที่เราปลูกเองแล้วก็มีกาแฟมะพร้าวอ่อนนะครับผมแล้วก็มีกาแฟตัวนี้เลยนะครับผมกาแฟช่อดอกมะพร้าวก็มีชาไทยชาเขียวนะครับอันนี้ทำเป็นช่อดอกมะพร้าวอ่าเป็นเป็นของหวานจากช่อดอกมะพร้าวเลยนะครับตัวนี้อร่อยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีอัญชันด้วยนะครับอัญชันก็คือเราปลูกเองนะครับเป็นอัญชันช่อดอกนะครับตัวนี้ก็คือเป็นสดๆจากต้นเลยก็คือเอาดอกมันมาทำอันนี้คือเราปลูกเองนะครับผม อ่าส่วนร้านเรานะครับเราจะเน้นน้ำผึ้งเป็นหลักไซรัปนี้ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับนอกจากว่าลูกค้าจะจะจะชอบหวานจริงๆนะครับถึงจะใส่ให้นะครับผม เมนูแนะนำนะครับสำหรับขนมโฮมเมดของเราก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมสูตรคลีนนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้ไร้แป้งไร้น้ำตาลนะครับตัวนี้ครับผมเป็นสูตรคลีนจริงๆนะครับอ่าเป็นเป็นเป็นแต่ของเราเองนะครับตัวนี้เป็นของทางร้านเลยนะครับ อ่าประยุกต์ทำเองทุกอย่างนะครับตัวนี้ signature ของร้านเลยก็จะเป็นอะโวคาโดนมสดน้ำผึ้งแล้วก็อะโวคาโดกาแฟดำนะครับอ่าอะโวคาโดนะครับที่ที่เราใช้นะครับตัวนี้เป็นพันธุ์อ่าบูทเจ็ดนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ที่สุกแก่นะครับผมอันนี้เป็นบูทเจ็ด ครับอันนี้จะเนื้อนุ่มนะครับแล้วก็ละมุนนะครับแล้วก็มันนะครับตัวนี้ครับอร่อยนะครับเดี๋ยวดูหน้าตาของอะโวคาโดกาแฟดำนะครับอ่า signature ของเรานะครับบ้านสวนปูนปั้นนะครับตัวนี้ ก่อนอื่นนะครับเลือกอะโวคาโดก่อนนะครับเพราะว่าอะโวคาโดนี้บางคนก็จะเลือกไม่ค่อยเป็นนะครับอันนี้ก็คือเป็นพันธุ์บูเจ็ดช่วงนี้ก็อร่อยนะครับเป็นพันธุ์นี้เลยนะครับอะโวคาโดนี้มันจะมันแล้วก็ อ่ามันจะนุ่มครับผมครับตัวนี้เวลาเราปั่นมันก็จะละเอียดนะครับละมุนด้วยนะครับผมแล้วก็บวกกับกาแฟดำนะครับก็จะหอมทั้งน้ำผึ้งหอมทั้งกาแฟดำนะครับแล้วก็มีความละมุนของอะโวคาโดด้วยนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนอันนี้ก็คือเป็นท็อปปิ้งนะครับเอาไว้ปะหน้าแก้วอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับอะโวคาโดปั่นนะครับก็จะมีอะโวคาโดหนึ่งลูกนะครับทางร้านเราเราใส่หนึ่งลูกใหญ่ๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้เข้มข้นนะครับ ตัวนี้ นี่ครับผมอะโวคาโดนะครับ เป็นเป็นพันธุ์บูเจ็ตครับผม อันนี้เมล็ดมันเราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับเอามาเพาะนะครับแล้วก็ขายได้อีกนะครับผมตัวนี้ครับเมล็ดพันธุ์ตอนนี้ไม่ได้ทิ้งเลยนะครับ ก็คือเราจะเก็บตอนเย็นนะครับเอาไปไอเอาไปเพาะอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าปลูกจะเป็นลูกไหมอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าขอให้ได้ร่มเงาไว้ก่อนก็พอนะครับผมตัวนี้ ครับถ้าเป็นอะโวคาโดก็จะมีน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งไม่ค่อยเยอะนะครับผม ครับก็มีน้ำแข็งนะครับแล้วก็ มีน้ำผึ้งนะครับผมน้ำผึ้งนี้เราไม่ได้ตวงนะครับเพราะว่า ก็คือความถนัดเคยชินของเราเองนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็มีนมนมนมไอ้ข้นจืดนะครับผมใส่นิดหน่อยนะครับแล้วก็มีนมจืดนะครับผมอีกนิดหน่อยนะครับผม ก็คือให้มันปั่นได้ไปแค่นั้นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ปั่นได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการกะเอานะครับเพราะว่าเราทำจนชินแล้วนะครับ อันนี้ไม่พอนะครับผมมันปั่นไม่ค่อยไปมันหนืดนะครับแล้วก็ใส่นมนมจืดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ขออนุญาตสักครู่นะครับผม หน้าตาอะโวคาโดนะครับ ก็จะเป็นเนื้อละเอียดแล้วก็เนียนด้วยนะครับ อันนี้เป็นอะโวคาโดกาแฟดำนะครับแต่กาแฟดำเรายังไม่ทำนะครับยังมีอีกช็อตหนึ่งอยู่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสองแก้วเล็กๆเพราะว่าให้ลูกค้าด้วย อีกแก้วหนึ่งนะครับผมแล้วก็เราก็ปรับด้วยท็อปปิ้งนิดนึงนะครับ ครับอันนี้ก็ใส่กาแฟดำเลยนะครับผมเป็นอะโวคาโดกาแฟดำ แล้วก็ประดับดอกไม้นิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับผมแล้วก็ปิดฝาแล้วก็อันนี้เสิร์ฟลูกค้าได้เลยนะครับ เป็นอะโวคาโดเป็น signature ของร้านเลย เป็นอะโวคาโดกาแฟดำนะครับตัวนี้ นี่ครับผมหน้าตาก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับ อ่าพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปเสิร์ฟลูกค้านะครับขออนุญาตเดินเสิร์ฟลูกค้าเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับผมอันนี้เป็น signature ของร้านนะครับ เป็นอะโวคาโดกาแฟดำนะครับอันนี้ก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมสูตร clean นะครับ เป็นสูตรของทางร้าน อันนี้อะโวคาโดกาแฟดำนะครับ อันนี้กาแฟน่าจะลงหมดแล้วครับผมครับ อันนี้เป็นท็อปปิ้งข้างบนนะครับผมแล้วก็มี จานด้วยประดุประดับด้วยอัญชันนะครับปลูกเองนะครับผม อันนี้เป็นเมนู signature ของร้านนะครับ เชิญตามสบายเลยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ
อ่าเรามาทดสอบกัน อันนี้คือเมนู ขึ้นชื่อของร้านปูนปั้น โอเค อันนี้จะเป็น อะวาอะโวคาโดปั่นเนาะ กาแฟดำ อืม มันเป็นเมนูสุขภาพ ไม่หวานมัน <laughs> เป็นเป็นมันมันอะโวคาโด โอเค อืม โอเค อันนี้ อันนี้แสดงว่าอันนี้เป็นท็อปปิ้ง อันนี้เป็นปั่นใช่ไหม อันนี้เป็นดื่ม อันนี้ตักกิน อันนี้เป็นชิ้น
ปั่นเหมือนกันแหละ แต่ว่าใส่ถ้วยก็
ปั่นอยู่แต่มันมีชิ้นมันเหลือใช่ไหม
เขาประดับ
โอเค แสดงว่าลูกหนึ่ง เดี๋ยวชิมให้เลยค่ะ <laughs> เอาชิมให้ อืม ใครใครที่เป็นสายสุขภาพไม่หวานมัน โอเค กลุ่มกาแฟแล้วก็มันมันอะโวคาโด เป็นแบบสุขภาพ
ขนมเนี่ยขนม
ขนมทีนี้มาขนม เป็น เค้กกล้วยหอมทางร้านทำเอง อุปกรณ์ ของร้านหมดเลย ที่เราไปเดินชมเมื่อกี้นะ นุ่ม นุ่มค่ะ อร่อยอยู่ค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย
อันนี้อันนี้คือคือความหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของน้ำช่อดอกนะครับตัวนี้เป็นจะหวานเป็นจะหวานธรรมชาติเลยถ้าใส่ชาไทยมันก็จะหอมเพิ่มขึ้นนะครับผมตัวนี้ใช่หอมหอมชาแล้วก็แล้วก็ผสมกับน้ำช่อครับผมตัวนี้มันก็จะหอมเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งอร่อยครับผมเมนูนี้ครับครับตอนนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพล้วนๆเลยก็คือเราจะไม่ค่อยเน้นเน้นเน้นน้ำตาลเท่าไหร่นะครับอย่างอย่างเช่นเป็นเค้กกล้วยหอมตัวนี้ก็เป็นเค้กกล้วยหอมสูตรกรีนก็เป็นสูตรของเราเองนะครับผมตัวนี้แล้วก็ใช่เป็น homemade แล้วก็มีน้ำอ้อยครับเป็นจะเป็นกาแฟน้ำอ้อยน้ำอ้อยก็เป็นอ้อยสุพรรณห้าสิบแล้วก็ปลูกเองด้วยแล้วก็มีน้ำอ้อยมะนาวครับผมวัตถุดิบก็คือมะนาวก็อยู่ที่สวนตัวเองน้ำอ้อยสวนตัวเองเหมือนกันครับผมตัวนี้ ใช่ครับแล้วก็ถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนก็เป็นของตัวเองครับผมหกต้นเจ็ดต้นครับผมพอพอได้ใช้ครับแล้วก็ขนมทุกชิ้นของเรานี้ทำเอง อ่าส่วนมากจุดที่นี่ก็คือเน้นน้ำผึ้งเป็นหลักจะจะไม่ค่อยใส่น้ำตาลให้ลูกค้าครับถ้านอกจากว่าลูกค้าจะใส่ชอบหวานๆจริงๆถึงจะใส่ครับตัวนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตทำชาไทยช่อดอกให้แป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็กาแฟส้มของเรานะครับก็จะเป็นส้มคั้นสดนะครับก็จะเป็นส้มแมนดารินตัวนี้นะครับผมอันนี้เลยนะครับคือคือเอามาทำเป็นกาแฟส้มนะครับตัวนี้ จะไม่ไม่จะไม่ใช้ส้มกล่องครับตัวนี้ อันนี้เป็นชาไทยนะครับผม ชาไทยก็จะประมาณประมาณช็อตหนึ่งนะครับ ตัวนี้
พูดไปได้นะพูดไปเรื่อย
ครับผมตัวนี้ตัวนี้ก็ น้ำช่อของเรานะครับ ขวดหนึ่งก็ได้ประมาณสองแก้วนะครับตัวนี้ครับมันจะเป็นความหวานความหอมธรรมชาติเลยนะครับเดี๋ยวลูกค้าชิมแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยค่อย ค่อยพูดนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้ อันนี้น้ำช่อก็เป็นเพื่อสุขภาพจริงๆครับตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ เมนูน้ำช่อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น ชาไทยช่อดอกมะพร้าวครับ นอกจากไอชาไทยแล้วก็จะมีอัญชันช่อดอกมะพร้าวแล้วก็ชาเขียวช่อดอกมะพร้าวแล้วก็มีกาแฟดำช่อดอกมะพร้าวนะครับคือช่อดอกมะพร้าวนี้ทำได้หลายอย่างครับผมตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับผมเมนูชาไทยช่อดอกมะพร้าวนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มเพิ่ม เพิ่มความหวานนิดนึงนะครับเป็นหวานไม่ค่อยมากนะครับตัวนี้ ขออนุญาตนะครับผมอันนี้เป็นชาไทยช่อดอกนะครับ ครับ ตามสบายเลยนะครับผมบ้านของเราก็จะเป็นบ้านเล็กๆนะครับอนาคตอาจจะเป็นโฮมสเตย์ครับผมครับอนาคตนะครับแต่ตอนนี้ยังยังยังทำไม่ได้ครับแล้วก็มีสวนตรงนู้นนะครับอันนี้เป็นค้างถั่วฝักยาวฝั่งนู้นก็จะเป็นผักออร์แกนิกที่เราปลูกกินเองนะครับผมแต่ก็จะมีพวกสลัดอ่าผักกาดเขียวเขียวครับผมแล้วก็มีอ่าอ่าพวกต้นหอมนะครับตัวนั้นแล้วก็มีถั่วฝักยาว ข้างหลังเนี้ก็จะเป็นต้นหมอนเบอรี่แล้วก็มีมะพร้าว
อ่ามัลเบอรี่เห็น
อันนี้ก็ปลูกประดับนะครับอันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นครับไม่ใช่ข้าวไทยครับเป็นเป็นข้าวญี่ปุ่นเลยนะครับอันนี้ก็นี่เราขยายพันธุ์ครับเอาเอารอขยายพันธุ์แล้วก็ปลูกประดับนะครับ
ข้าว
ไม่ไม่ได้ไว้ปลูกไว้กิน <laughs> ตัวนี้ครับผมครับเอาไว้ประดับหน้าร้านครับทุกทุกอย่างเลยนะครับเอ่อสวนทุกอย่างนี้เราจัดเองทั้งหมดครับผมครับจัดเองทั้งหมดเลย
ชอบชอบประมาณนี้ใช่ไหม
<laughs> ชอบประมาณนี้ครับผมชอบแบบแบบว่าทรงแบบว่าอ่าร่มรื่นแล้วก็มีต้นไม้เยอะๆครับ
ใช่
อ่าแต่ที่บ้านหลายๆหลังที่ติดกันเยอะๆเนี่ยจะไม่เหมือนกันสักหลังเลยครับเพราะว่าอันนี้เป็นเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยครับไปซื้อที่ด้วยกันแล้วก็มามาทำด้วยกันทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ว่าส่วนฝั่งนี้จะเป็นบ้านสาธารณสุขทั้งหมดเป็นพยาบาลทั้งหมด ครับผมแต่ก่อนก็ทำงานที่โรงพยาบาลครับก็ลาออกครับผมครับก็มาทำร้านกาแฟอ่าส่วนแฟนนี้ก็ยังเป็นก็ยังเป็นพยาบาลเหมือนเดิม ครับผมตอนนี้
อ๋อ
ครับ
นั่งกินเป็นพยาบาลเหรอ
ใช่ครับพยาบาลครับผมเมื่อเช้านี้ก็จะมีอ่ากลุ่มออกกำลังกายก็จะมาวิ่งวิ่งทุกวันเสาร์อาทิตย์วิ่งเส้นนี้ครับไปทางนี้สวยมากเลย
บรรยากาศดีมีคลองน้ำ
ครับแล้วก็ วิ่งเสร็จแล้วก็มากินกาแฟแล้วก็กินต้มก๋วยจั๊บกันครับ
มีน้ำมะพร้าวหอมกลิ่นมะพร้าว หวานนิดหน่อยหวานธรรมชาติ โอเค มาเลยค่ะ
นี่เป็นค้างถั่วฝักยาวเดินไปชมได้นะครับเดินไปชมหรือยังครับผมอันนี้อีกหน่อยประมาณสักประมาณเดือนกว่าๆนะครับนี่ถึงถึงจะสวยครับผมครับถึงจะมี ถึงจะมีเอ่อฝักให้ให้ลูกค้าชม ใช่ครับผมครับ อันนี้ก็เป็นถั่วเพิ่งเกิดครับผมเพิ่งเกิดครับอันนี้ถั่วฝักยาว อ่าอันนี้อะโวคาโดครับทั้งหมดเลยอันนี้เป็นสายพันธุ์จากเนเธอร์แลนด์ครับเป็นมะเขือเทศอันนี้เพิ่งเกิดครับ
อะไรนะคะ
เป็นเป็นโซลานิโนครับเป็นสายพันธุ์จากเนเธอร์แลนด์ครับเป็นมะเขือเทศ
อืม
ลูกเล็กๆกินอร่อยมากเลยจะหวานครับผมตัวนี้ก็จะเป็นมะพร้าวที่ผมใช้ในร้านครับผมเป็นกาแฟมะพร้าวอ่อนเป็นสดๆจากต้นเลยนะครับอันนี้ผมก็มาทำอยู่ที่บ้านครับตอนนี้ก็จะเป็นดอกคอสมอสครึ่งหวานครับผมครับทั้งหมดเลยอันนี้แปลงนี้ก็จะเป็นดอกคอสมอสอีกหน่อยก็จะเป็นดอกไม้ด้วยแล้วก็เป็นผักด้วย อันนี้เป็นเซียนท้อไข่ครับผมครับเซียนท้อไข่ อันนี้ต้นอะโวคาโดครับต้นนี้
นี่พ่อเตียนท้อมันกำลัง
เซียนท้อกำลังกำลังเป็นดอกครับผมครับนี่ครับเป็นดอกแบบนี้แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติเลยผมไม่ได้เร่งไม่อะไรนะครับตัวนี้ครับ
ที่
เตือนเซียนทอง
อ๋อ
เป็นลูกสีเหลืองๆครับ
แต่ตอนนี้มันกำลัง เห็นขาย
ลูกหม่อนเนี่ยก็คือต้นนี้เราทำแล้ว อันนี้คือทำลูกแล้วนะครับ อันนี้เก็บหมดแล้ว
เย้ร่วงเต็มเลย
แต่ แต่ว่าต้นต้นนั้นยังไม่ทำลูก ต้องทำเวลาทำลูกเนี่ยต้องเอาใบออกให้หมด อย่าให้เหลือใบเลยนะครับ มันก็จะเกิดลูกทีนี้ครับผมแต่
เอาใบออกคือ
รูดออกให้หมดเลยอย่าให้เหลือครับผมครับ
ปลูก ชิม
อันนี้ชิมได้เลยนะครับผม อันนี้ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อันนี้ครับ แต่ว่าไอ้ตรงตรงนี้ก็คือสองต้นหลักๆนี้ก็คือทำแล้วครับ เก็บหมดแล้วครับผม ก็มีทำไวน์ได้สองถังครับผมครับ แล้วก็นอกนั้นก็ทำขนมเอาไว้ขายหน้าร้านก็จะมี
ไม่ทันร่วง
อาชีพพายมันเบอรี่นะครับ ตัวนี้มีมีห่านอยู่สองตัว ก็เลยห่านกำลังออกไข่ ก็เลยก็เลยขังมันไว้ครับ แล้วก็มะนาวตัวนี้ได้เก็บใช้ที่ที่หน้าร้านก็คือเป็นทำเป็นกาแฟดำน้ำผึ้งมะนาว แล้วก็มีน้ำอ้อยมะนาวนะครับ มาเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดเลยครับผม ตอนนี้คือคือผมจบบัญชี ไม่ได้จบด้านด้านเกษตรครับผมครับ
นี่พรสวรรค์ แล้วก็ชอบ
ครับ ชอบด้วยครับครับ อิสระด้วยครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นต้นส้มโอ ต้นมะพร้าวครับผมครับ ต้นมะม่วง อันนี้คือต้นอะโวคาโด ต้นอ่าอ่าใบแมงลัก พวกกะเพราพวกนี้ครับ ปลูกปลูกเท่าที่มี อันนี้ผักกาดไอ้ผักกาดตัวนี้เลยครับเนี่ยตัวนี้เลยเนี่ยตัวนี้เลยครับผมครับ อันนี้มันเหลือมันเหลือตั้งแต่เที่ยวก่อน
ถ้าเวลา นึกว่าคนละพันเพราะมัน
ครับผมครับ พันธุ์เดียวกัน
โอ้เวลาแยกมาแล้วมันจะโต
ครับ ใช่จะโตครับ มันจะใบใหญ่เลยครับผมตัวนี้ อันนี้ก็เป็นพวงคามครับ อันนี้กำลังขึ้น ครับกำลังทำเป็นอุโมงค์ให้ครับ ผมยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็นดอก แต่ว่ามันเป็นแต่ตัวโน้นครับ อันนี้ก็มะเขือเทศ อันนี้ที่เหลือที่เหลือไอ้ที่เหลือไอ้เที่ยวก่อนนี้ที่หน้าฝน เพราะว่ามันปลูกไม่ได้ ผมก็จะเอาขึ้นให้มันสูงไปเลยนะครับมะเขือเทศมันจะยาวนะครับ ยาวตลอดเลย มันไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยจะยาวขึ้นเลย
เคยเห็นนะ
สำหรับหน่อไม้นี่ก็คือได้กินทั้งปีครับผมไม่ไม่ไม่มีที่จะไม่ออกถ้ารดน้ำออกตลอดเลย
อ๋อ อ่า
ครับ เมื่อวานนี้ก็อ่าอันนี้คือตัดออกนะครับ ไม่ให้มันเกิดขึ้นใหม่ครับ อันนี้ตัดออกทั้งหมดเลย
พอดีถ้าเราเอาเอาไอ้นี่มันก็ไม่กระจายไปที่อื่น
ครับ ใช่ครับผมครับ ตัวนี้ก็คือทำหนึ่งข้อดีของมันก็คือให้เป็นร่มนะร่มเงา มันมันเย็นสบายนะครับ แล้วก็ได้กินหน่อด้วยแค่นั้นเองตรงนี้ไม้ไผ่ก็ไปตัดเอง แล้วก็มามาทำเองทั้งหมดเลยครับ ส่วนดอกไม้พวกเนี้ย อันนี้ลูกค้าเอามาให้นะครับ พวกนี้ลูกค้าเอามาต้นเล็กๆมาให้ผมเอามาเพาะให้มันสวยครับผมครับ เป็นอะไรหอเงินหอทองอะไรเป็นมงคลนี่แหละครับผมครับเอ่อตอนนี้ก็เป็นดอกคอนมอสทั้งหมดเลย อีกหน่อยก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ ผมก็เป็นดอกครับ
ชื่อใครคะบ้านสวนปูน
อ่าเป็นลูกลูกชายกับลูกสาวครับผมครับ
ปั้นชื่อลูก อ่าคนหนึ่งปูนคนหนึ่งปั้น
ไอ้ คนหนึ่งปูนปั้นครับผมครับ ก็เลยตั้งเป็นสองคน
เออ
ครับ มีลูกลูกชายกับลูกสาวสองคน
ลูกเพื่อนก็ประมาณนี้แหละชื่อ
ครับ อันนี้ส้มโชกุนอันนี้เพิ่งปลูกปีแรกครับ ปีแรกเพิ่งเป็น
ใส่อะไรคะทำไม
อันนี้เป็นข้าวข้าวเหนียวดำอันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่น ข้าวญี่ปุ่นนะครับ ตัวเนี้ยคือเพาะมาครับ <laughs> อันนี้ อย่างเช่นผักกระแยงนี้ผมก็เอาปลูกอันนี้คือประดับแก้วกาแฟนะครับผมประดับแก้วกาแฟประดับแก้วอะโวคาโดครับเวลาผมเวลาผมปั่นตัดตัดเอาเอาเฉพาะดอกมามาเสียบครับผมอันนี้เป็นผักอมใบอมเคยรู้จักไหมครับใบอมที่เขาเอาที่พวกผู้แก่เอามาลวกไฟแล้วก็เอาคาดหูไว้แล้วก็มันจะหอมครับใบอม แล้วก็เวลาเอาใส่
สีอะไร
เวลาเอาใส่
มีดอกหรือว่าใบมันหอม
ไม่มีใบเอาใช้ใบครับผมครับ
อ๋อใบหอมเหรอ
ใช่หอมมากเลยใบอ่าต้องเอาลนไฟนิดนึง
อ๋อ
ครับลนไฟนิดนึงแล้วก็เอาใส่เหล้าแม่โขงไม่ได้กลิ่นเหล้าเลยครับผมจะหอมเหมือนกับใบเตยครับผมครับหอมกว่าใบเตยอีก
แต่ต้องเอาไปลด
ต้นไผ่ตัวนี้ผมก็ไผ่เหลืองตัวนี้ปลูกประดับ อันนี้ผมก็สั่งมา
กินได้ไหม
กินได้ครับผมแต่ว่าต้นใหญ่เท่านี้ครับต้นใหญ่เท่านี้เลย
มันก็สวยดีพ่อ
ครับแต่ตัวนี้ผมมาปลูกบังแดดเพราะว่าช่วงบ่ายๆแดดมันจะมาส่องตรงนี้
อ๋อ
ครับผมก็เลยให้มันบังตัวนี้ครับผมครับไม่ให้ไม่ให้แดดเข้าลูกค้าเต็มๆนะเวลาลูกค้านั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ครับ อันนี้ก็ปลูกเองครับผมแต่ลูกมีแต่ลูกค้าอยากได้ครับบอกว่าลูกค้าบอกว่า
<laughs>
ชำให้หน่อยชำให้หน่อย
ต้องชำขายแล้ว
ครับแต่เรายังทำไม่ได้ครับเพราะว่า ตัวพอยังไม่ใหญ่ครับยังไม่เยอะครับ
มันยังไม่เยอะ
ไอ้ใบเตยนี้ที่ปลูกไว้นี้ได้ใช้ตลอดนะครับเพราะว่าใช้ทำชิฟฟ่อนใบเตยแล้วก็เอาใช้ประดับประดับไอ้พวกอ่าอะไรนะขนมครับตัดตัดตัดแล้วก็ประดับนะครับตัวนี้ครับมีเสาวรสที่ขึ้นไปตรงนี้ได้ทำอยู่ครับเสาวรสก็คือจะหล่นทุกเช้า
จ้ะ
กับวันละหกเจ็ดลูกครับผมไม่ได้เยอะ
ไหน ไหนเขาวัน
เหมือนกันอันนี้อ้อยคือเราเอาไว้คั้นทั้งหมดนะครับตัวนี้ อันนี้อ้อยครับ